Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making
ฮัลโหล test 1 2 3
brave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way.
สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับ วันนี้ผมมาติดกล้อง BMW X1 นะครับ คันนี้เลือกเป็นกล้องแบรนด์เกาหลีนะครับ เป็น VUEROiD ตัวนี้ใช้การติดตั้งแบบใช้ปลั๊ก OBD นะครับ ดังนั้นการทำงานทั้งหมดจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับระบบของสายไฟเลยนะครับ เสียบปลั๊กแล้วกล้องทำงานได้ทันทีนะครับ แล้วก็ทำงานในระบบบันทึกจอดได้ด้วย วันนี้มาติดตั้งบนคอนโดลูกค้านะครับ ก็ลูกค้าให้ดำเนินการติดตั้งแล้วเดี๋ยวลูกค้าลงมาดูนะครับ BM มันมีประกัน BSI อยู่ ซึ่งประกันนี้จะเป็นประกันที่จุกจิกในเรื่องของไฟฟ้า ดังนั้นถ้าเราเลี่ยงที่จะไปยุ่งกับระบบของเขา โดยใช้ปลั๊กตัวนี้นะครับ ก็ทำงานได้ แล้วก็ถ้าเวลารถเข้าศูนย์ เจ้าหน้าที่เขาก็ถอดปลั๊กออกใส่ข้อมูลของเขาเข้าไป เสร็จแล้วเราก็เอาปลั๊กของเราเสียบไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะปลั๊กตัวนี้ไม่ใช้ขั้วต่ออะไรเลย นอกจากไฟเลี้ยงของมันนะครับ เท่ากับว่าเราใช้งานได้สบายๆ โดยที่เราไม่ต้องไปวุ่นวายกับระบบประกันรถนะครับ เดี๋ยวมาดูกล้อง VUEROiD รุ่น Zero ตัวนี้กันนะครับ ว่าติดแล้วเนี่ยมันสวยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ใช้งานยังไงบ้างมาดูกัน
In your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ตอนนี้นะครับเราติดตัวกล้องหน้า ติดตั้งตัวกล้องหน้ามาทางฝั่งซ้ายของคนขับนะครับ ก็จะอยู่ทางตอนที่นั่งของผู้โดยสารนั่งข้างนะครับ แต่ว่าตัวกล้องนะครับก็จะถูกบังด้วยกระจกมองหลังนะครับ คนขับก็จะไม่วอกแวกกับการติดตั้งในตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็สายที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บขึ้นด้านบนให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ให้มีคนขับรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีสิ่งแปลกปลอมติดอยู่ที่รถนะครับ ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับ BMW X1 ไปเลย เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ก็ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการเริ่มเก็บสายนะครับ สำหรับลูกค้ากลุ่มคอนโดนะครับ ก็ ถ้ามีการติดตั้งก็ต้องประสานนิตินะครับ ว่าให้ทางร้านเนี่ยขึ้นมาติดตั้งข้างบนอาคารจอดรถนะครับ ทางร้านก็จะใช้เวลาในการติดตั้งประมาณ 1-2 ชั่วโมงไม่เกินนั้นนะครับ แล้วแต่ ลักษณะของรถ พอติดตั้งเสร็จก็ลงนะครับ ไม่มีการไปเจาะอะไรใด ๆ ของตัวอาคารหรือของรถทั้งนั้น นะครับ แต่ว่ามันมีเครื่องมือที่จะต้องแบกขึ้นมา ดังนั้นแนะนำว่า ต้องให้รถขึ้นมาข้างบนได้ด้วย
Still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even
ตอนนี้เราเก็บสายกล้องนะครับ ขึ้นด้านบนหมดละ เหลือมาทางด้าน ฝั่งคนขับนะครับ ที่ต้องเดินมาด้านฝั่งคนขับ เพราะว่า ตัว ปลั๊ก OBD ของ BM มันอยู่ตรงด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆ เราจึงต้องเก็บสายมาทางด้านขวานะครับ ไฟสถานะต่างๆ กล้องก็แสดงครบนะครับ คนขับสามารถดูไฟสถานะการทำงานของกล้องได้ถึงแม้กล้องไม่มีหน้าจอนะครับ นั้นใคร นิยมกล้องไม่มีหน้าจอแนะนำพวก VUEROID iRoad Work
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear
ขั้นตอนนี้นะครับก็ เป็นการ เดินสายจากกล้องหน้านะครับ มายัง กล้องหลังกล้องด้านหลังนะครับ ก็ ค่อยๆร้อยตามระบบของตัวรถมานะครับ ไม่มีการ แกะ ชิ้นส่วนใดๆของตัวรถนะครับ ให้รถเกิดความเสียหาย ดังนั้นคนที่สงสัยว่า แกะอันนู้นแกะอันนี้อันนั้นแล้วจะแตกหรือเปล่า บอกตรงๆว่า แทบจะไม่ได้แกะนะครับ จะแกะเฉพาะจุดที่สำคัญเท่านั้นที่เป็นจุดเชื่อมต่อของสาย นอกนั้นจะไม่มีการแกะตัวรถเลยนะครับ
Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take
ตอนนี้เราเดินสายผ่านห้องโดยสารด้านหลังแล้วนะครับ ก็เหลือแค่สายที่ไปทางตอนท้ายแล้วก็ร้อยท่อยางขึ้นบนฝา นะครับ ตอนนี้ก็ ร้อยเก็บเข้าใต้ ตัวม่านแอร์แบ็กแล้ว นะครับ ก็ไม่ได้มีการแกะเลย ส่วนขอบยางนี่มันสามารถถอดแล้วใส่ได้ แต่ต้องใส่ให้ตรงลูก
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ตอนนี้เป็นช่วงที่จะเอาสายเข้าท่อยางของ ตัว BMW X1 นะครับ เราก็ ต้องค่อยๆทำเร็วรถช้ำนะครับ ต้องค่อยๆทำ ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าลูกค้า ไม่มีเวลานะครับ ถ้าไม่มีเวลาก็ ต้องหาวันที่มีเวลานะครับ ถ้าจะให้เร่งเพื่อให้งานมันเสร็จเร็วๆ แล้วงานออกมาลวกๆ อันนั้นไม่ทำ นะครับ ดังนั้นถ้าคนที่ เลือกว่าเฮ้ยให้ทางร้านนี้ติดดีกว่า ดังนั้นต้องจิ้มมาที่เรา นะครับ
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.
ตอนนี้นะครับกล้องหลังเราติดตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ลองแผ่นใสไว้ฟองอากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ เมื่อเราตากแดดแล้วมันจะหายไปเอง ครับ กล้องหลังสายทั้งหมดเก็บ ผ่านท่อยางของตัวรถทั้งหมดนะครับ ไม่มีการรื้อหรือดัดแปลงหรือตัดเจาะในตัวรถ ก็ ใช้งานได้สำหรับ BMW X1 นะครับ ซึ่งแนะนำเลยชุดนี้เหมาะมากสำหรับ X1 หรือใครบอกว่าอยากจะขยับให้มันสูงขึ้นหน่อย ก็ไปที่ iRoad QX2 แต่ใช้ปลั๊ก OBD เหมือนกันนะครับ ติดได้ทั้ง รถเครื่องยนต์ธรรมดา เครื่องยนต์ไฮบริด หรือจะเป็นรถ BMW ที่เป็นไฟฟ้า 100% นะครับ ใช้งานได้หมด เสร็จสิ้นนะครับ การติดตั้ง กล้อง VUEROiD รุ่น Zero นะครับ พร้อมกับปลั๊ก OBD ทำให้รถสามารถบันทึกตอนจอดรถได้ กล้องตัวนี้บันทึกตอนจอดรถแบบ motion detect นะครับ ก็คือจับความเคลื่อนไหว มีอะไรเคลื่อนไหวผ่านทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง กล้อง detect ได้ กล้อง record ไว้ทั้งหมดนะครับ ลูกค้าที่ใช้ตัว BMW X1 สนใจติดตั้งกล้องติดรถยนต์นะครับ เราติดตั้งถึงบ้าน ติดต่อมาได้นะครับ ตามที่อยู่ข้างล่างหรือท้ายคลิปมีหมดนะครับ BM X1
Feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door.
ตอนนี้นะครับผมติดตั้งตัวกล้อง VUEROiD Zero กับ BMW X1 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เมื่อติดตั้งกับตัว BM X1 นะครับ ตัวกล้องจะติดอยู่ด้านนี้นะครับ มีไฟสถานะการทำงานของกล้องครบนะครับ มาดูหน้ากล้องกันบ้าง หน้ากล้อง นี่หน้ากล้องเป็นแบบนี้นะครับ มีไฟ Security แสดงผลทำงานตลอด นะครับ ตัวกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวปลั๊ก OBD กันบ้าง ปลั๊ก OBD นะครับ ที่ทุกคนถามว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน ให้สังเกตนะครับ ว่ามันจะอยู่ตำแหน่งตรง ฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนขับ แล้วลงมาดูด้านล่าง นะครับ ด้านล่างจะเห็น ตำแหน่งของปลั๊ก OBD อยู่ ทีนี้เวลาที่เราบอกว่าเฮ้ยกล้องเราอยากจะให้มันบูตทำยังไง นี่ เปิดออกมาจะเห็นปลั๊กอยู่ข้างใน นะครับ เอามือดึงออกมาแค่นั้นเอง ดึงมาตรงๆนะครับ แค่นี้ ปลั๊กก็ปิดแล้วนะครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไปใหม่ นี่เป็นการ reboot กล้องนะครับ ถ้าเราอยากจะ reboot กล้องแบบ manual นะ ตรงนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา นะครับ เห็นไหมไม่มีอะไรที่เป็น ตัดต่อสายของ BM เลย
I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain.
ดูนะครับวิธีการใช้งานตัวกล้องนะครับ ขั้นแรกดูไฟสีเขียว ว่าไฟสีเขียวติดหรือเปล่านะครับ ถ้าไฟสีเขียวไม่ติดก็กดปุ่ม1ครั้ง ปุ่มตรงไฟสีเขียวนะครับ กด1ครั้งให้ไฟสีเขียวติดขึ้นมานะครับ ถ้าไฟสีเขียวติดขึ้นมาแล้วแสดงว่ากล้องปล่อย Wi-Fi เราก็ มาดูบนมือถือนะครับ ว่ามือถือเราเชื่อมกับ Wi-Fi หรือยัง อันนี้เชื่อมแล้วนะครับ VUEROiD Zero นะครับ มันบอกชัดเจนว่าผมเชื่อมต่อไว้แล้ว
Go, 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 go.
โอเค ต่อไปนะครับ เราก็เข้าไปที่แอปนะครับ ตอนนี้เราจะเชื่อมต่อแล้ว เราเชื่อม Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว เราเข้าแอป นะครับ ผมเข้าแอป VUEROiD แล้วนะครับ ทีนี้ ผมก็จะเข้าไปที่การดูกล้องนะครับ ผมก็จะจิ้มที่ Live View นะครับ พอเราจิ้ม Live View แล้วอ่ะ เราก็จะเห็นหน้าจอละ ถ้าเราอยากดูกล้องหลังเราก็มาที่ตัว Channel คือตัว CH เราก็กดแล้วมาเลือกเป็น Channel 2 กดโอเค มันจะแสดงผลกล้องหลัง นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นแค่การแสดงผลอย่างเดียว แต่กล้อง record อยู่ทั้งคู่นะครับ record อยู่ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง นะครับ เราก็ ส่งกลับมาที่กล้องหน้าเหมือนเดิมได้นะครับ อันนี้ง่ายมาก ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะ ดูแบบหน้าจอใหญ่ เราก็กด full screen เราก็ดูหน้าจอใหญ่ได้นะครับ อันนี้ดูหน้าจอแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวผม back กลับก่อน นะครับ แล้วถ้าเราบอกว่าเราอยากจะ setting เราก็ back ออกไปข้างนอกนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดู Live View เนี่ย มันก็จะมี setting สำหรับตั้งค่าต่างๆของตัวกล้องนะครับ เราจะตั้งค่าอะไรก็ได้ ตั้งค่าได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ back กลับ เราจะดูย้อนหลัง เราก็เข้าไปที่ file list นะครับ กดเข้า file list ปุ๊บ มันก็จะมีไฟล์ย้อนหลังให้ทั้งหมดนะครับ มีทั้งตอนขับนะครับ ตอนขับ มีอะไรบ้างนะครับ ตอนที่มันมีเหตุการณ์ก็คือตอนที่มันจับความเคลื่อนไหวได้มีอะไรบ้าง นะครับ มันเรียงไว้ให้เราทั้งหมดแล้ว เราอยากได้ไฟล์ไหนเราก็เลือกไฟล์นั้นแล้วเราก็ดาวน์โหลดได้เลย นะครับ อันนี้เป็นวิธีการใช้งานกล้องนะครับ
Go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain.